แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลไม่กังวลถูกยื่นตรวจสอบปมถือครองหุ้นสื่อขณะที่แกนนำพรรคการเมืองเร่งลงพื้นที่หาเสียงช่วงโค้งสุดท้าย
ปากีสถานยกระดับการรักษาความปลอดภัยในกรุงอิสลามาบัดหลังอดีตนายกรัฐมนตรีถูกจับกุมและผู้สนับสนุนออกมาประท้วงทั่วประเทศ
เตือนพายุไซโคลนโมคาพัดถล่มเมียนมาและบังกลาเทศวันศุกร์นี้ส่งผลให้ไทยฝนตกต่อเนื่องวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้
ยานอวกาศของจีนกลับสู่โลกหลังปฏิบัติภารกิจด้านเทคโนโลยีอวกาศรอบโลกนานถึง เก้า เดือน
โดย Subaru Forester ใหม่กับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด EyeSight สี่จุดศูนย์ ของ Subaru True ดี แท็ก ห้า จี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TNN ข่าวค่ำครับวันนี้มาพบกันในค่ำคืนวันพุธนะครับที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเราทั้งสองคนนะครับวันนี้ผมนิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์มาทับมารับหน้าที่กับพี่เก๋ครับ
ค่ะดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลนะคะติดตามความเคลื่อนไหวสำคัญกันหลายเรื่องเช่นเคยนะคะนับถอยหลังสี่วันก่อนการเลือกตั้งหลายคนบอกตื่นเต้นแล้วก็พร้อมแล้วนะคะที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยทาง
ครับ
ที เอ็น เอ็น ช่องสิบหกของเราก็มีเวทีประชันวิสัยทัศน์ของเจ็ดพรรคการเมืองด้วยนะคะที่ก็มีการโชว์วิสัยทัศน์เรื่องของนโยบายด้านเศรษฐกิจเข้มข้นเป็นอย่างยิ่งนะคะเดี๋ยวจะสรุปรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของ